อะไรวะเฮ้ยผมได้ยินจริงนะเว้ยโอเคครับเราหยิบ ไม้มาเพื่อก่อฟืนนะครับ อ๋อ สับไม้ครับทุกคนจังหวะนี้ ก็ในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปตั้งแคมป์กันดีกว่าแต่คือแคมป์ที่เราจะไปเนี่ยเราต้องไปตอนกลางคืนเท่านั้นนะ โอเคทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันใน Overnight Camping นะครับ ก็ถ้าดูจากไอตรงหน้าปกเกมนะครับทุกคนจะเห็น ชายหนุ่มคนหนึ่งนะ ที่ค่อนข้างที่จะเหงา จัดๆเลยนะครับผมเหงามากนะครับนั่งตั้งแคมป์คนเดียว ผมเกมนี้เนี่ยผมไปเจอมานะครับซึ่งผมคิดว่ามันดูแปลกแล้วก็น่าสนใจดี มาแล้วครับทุกคน อันนี้คือเราลงมาจากรถนะครับเมื่อกี้ได้ยินเสียงรถนะครับโอ้ตอนนี้เนี่ยฉันมาถึงแล้วฉันคิดว่าฉันจะกางเต็นท์สักหน่อย ซึ่งก็ผมด้วยความเป็นนายพรานนะที่แบบ ไปล่าสัตว์บ่อยผมก็จะกางเต็นท์อยู่บ่อยๆนะทุกคน เอ๊ะว่าแต่ทำไมรอบๆป่ามันมืดจังวะ เฮ้ย แล้วคือทำไมต้องมากางเต็นท์มืดๆอย่างงี้เฮ้ยแล้วมันกางตรงไหนวะเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยน้องชาย ผมเจอแสงสีเขียวครับ มันคืออะไรวะ อ๋อคือเราต้องมากางเต็นท์ตรงนี้นะครับโอ้ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรากำลังแบบ จัดเต็นท์ให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับอุ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วฉันคิดว่าตอนนี้เนี่ยฉันต้องการที่จะไปตัดไม้นะครับ โอเคเราต้องไปตัดไม้เพื่อแบบมาทำฟืนอะไรอย่างงี้ใช่ โอ้ว้าวเต็นท์เราที่เตรียมมาก็ มีของอะไรเรียบร้อยนะฮะโอ้ my god เหลือแต่เราต้องไปตัดไม้นะครับ ซึ่งก็การตัดไม้ทำลายป่าเป็นสิ่งไม่ดีนะครับทุกคนเป็นว่าผมก็พูดไปเรื่อยนะครับ แล้วประเด็นคือผมต้องตัดไม้ยังไงเนี่ยผมคือตัวเรามันไม่หยิบขวานอะไรไปหน่อยเลยเหรอ นะครับก่อนที่จะไปตัดไม้เนี่ยมันก็ต้องมีขวานใช่ไหม เฮ้ย ไม่เอาขวานไปอ่ะพี่ชาย ผมว่าช่างมันครับผมเดินเข้าไปในป่าดีกว่า เฮ้ยมันเดินเข้าไปได้เรื่อยๆเลยว่ะ เฮ้ย อ้าว คุณเนี่ยได้ออกจากพื้นที่แล้วซึ่งเหมือนคุณจะได้หายตัวไปอ้าวฉากจบที่3นะครับ อุ้ย เดี๋ยวนะ game นี้มีหลายฉากจบวะเนี่ย อันนี้คือเมื่อกี้ผมได้ฉากจบที่3นะครับ ก็คือ เหมือนอารมณ์แบบตัวเรามันออกนอกพื้นที่ที่เราอยู่พักอยู่อาศัยใช่ไหมแล้วคือมันขึ้นว่าเหมือนเราหายตัวไปนะครับ เอ้ย ก็คือแบบ โอ้ my god มีหลายฉากจบด้วย เอาใหม่กันนะครับทุกคน เมื่อกี้คือผมออกนอกลู่นอกทางนิดหน่อยนะครับทำให้ โดนผีกลางป่าจับไปตอกนะครับทุกคนนะ ทำให้ตัวเราหายตัวไปนะครับ รอบนี้เดี๋ยวเอาดีๆแล้ว โอเค เราก็ตั้งเต็นท์นะครับ กลางเต็นท์นะ โอเคครับ เหมือนตัวเราเนี่ยต้องการที่จะ ตัดไม้นะครับทุกคน เดี๋ยวนะ แล้วผมจะตัดยังไงอ่ะ ตัวเรามันไม่ได้มีขวานหรืออะไรเลยนะครับทุกคนนะ ผมควรตัดไงก่อนนะ นี่ไงไม้ตัดเลยเพื่อน เห็นปะ game มันกวนนะครับทุกคน game ผมว่าผมควรเดินเท้าไปสักนิดนึงนะครับ ควรเดินไปตามทาง ใช่ป่าวะ เฮ้ยผมกลัวว่ะ ทำไมมันวางเส้นทางการเดินให้เราแปลกๆ เหมือนผมจะได้ยินเสียงอะไรสักนิดสักเล็กน้อย ไม่น่าเล็กน้อยปะ เหมือนผมได้ยินนะ ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อะ โอเคครับ ในที่สุดก็เจอแล้วนะครับ อะไรวะเฮ้ยผมได้ยินจริงนะเว้ยโอเคครับเราหยิบ ไม้มาเพื่อก่อฟืนนะครับ อ๋อ สับไม้ครับทุกคนจังหวะนี้ เฮ้ยมันเมื่อกี้มันตัวอะไรวะ แล้วคือเหมือนก่อนที่เกมจะ ตัดจบไปเมื่อกี้นะครับเขาบอกว่ากฎข้อที่1หรือ4นั่นแหละเขาบอกว่าให้เราเนี่ย เช็คสิ่งรอบข้างตัวเราตลอดเวลานะครับเฮ้ย อย่าบอกนะผมต้องแบบ ต้องหันกลับไปมองมันด้วยเหรอระหว่างที่เราตัดไม้ไม่แน่ใจว่ะเฮ้ย มันยากนะเว้ยพี่ชายน้องชาย โอ้โห ประเด็นคือมันมาแบบไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงเลยเมื่อกี้ ไม่ก็ เนี่ยมันจะมีผมว่าแหละตอนแรกผมไม่ได้คิดไปเองเว้ยทุกคน ว่าแบบผมได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาเว้ยผมไม่ได้คิดไปเองเว้ย ผมว่าแล้วผมคิดถูกเว้ย ประเด็นคือเราจะรับมือกับมันยังไงดีวะ เฮ้ยแล้วเราต้องรับมือกับมันยังไงอะ เฮ้ยเอาใหม่ดิ อ๋อ ผมรู้แล้ว อ๋อไอจังหวะที่เราได้ยินเสียงเนี่ย เราต้องหยุดตัดไม้นะครับอุ้ยนี่ไงผมเห็นมันแล้วผมเห็นมันแล้ว ผมเห็นมันแล้วเมื่อกี้อ๋อคือเราต้อง หันกลับไปมองมันตลอดเว้ยทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวโดนมันตอกนะครับ โอเคเราต้องหันกลับไปมองนะ เอ้ยไม่อยู่แล้ว แล้วใครมาเล่นบันจี้จัมป์แถวนี้ไว้ โอเค ตอนนี้ผมได้ตัดไม้ครบแล้วนะครับ กลับไปที่แคมป์เรากันดีกว่า เมื่อกี้ก็นะครับเป็นเรื่องปกติของป่าไม้นะครับทุกคน แถวๆป่าไม้ตอนกลางคืนเนี่ยมันจะชอบมีผู้เล่น มาเล่นบันจี้จัมป์กันนะครับ ก็หรือไม่ก็ไวกิ้งนะครับเขาเลยกรีดการ์ดกันสนุกสนานเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้เล่นคนเดียวนะครับทุกคน คือเขาก็มาลงมาเล่นอะไรกันนะ เป็นกิจกรรม ช่วงยามดึกนะเฮ้ย ทำไมผมรู้สึกป่ามันดูแบบเหมือนมันเดินได้เลยวะ ผมรู้สึกเหมือนต้นไม้มันเดินได้วะไม่รู้คิดเองเปล่า โอเคครับตอนนี้เราก็วางกองไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคตอนนี้เราต้องการไม้ขีดเพื่อมา เสียงอะไร โอเคครับทุกคน เรียบร้อย จุดไฟสำเร็จแล้วนะครับจังหวะนี้แล้วไงต่ออ้าว คุณเนี่ยสำเร็จกับการจุดแคมป์ไฟเรียบร้อยแล้ว ฉากจบที่หนึ่ง ไม่ไหวละผมต้องมาตามล่าฉากจบเว้ยทุกคน คือผมต้องมาตามหาฉากจบทุกอันนะครับคือมันเมื่อกี้ฉากจบมันดีเกินไปผมเลยไม่ค่อยชอบไง ผมคิดว่าต้องเอาฉากจบที่ไม่ดีครับเป็นการปิดท้ายนะครับ เพื่อเป็น game ที่ดีนะครับเมื่อกี้ผมได้มากี่ฉากจบแล้ววะได้มา3ใช่ไหมแต่รู้สึก game นี้มันน่าจะมี4ฉากจบปะ เท่าที่ผมเห็นมานะครับ โอเค ฉันจะไปเอาไม้สักหน่อยนะ ผมคิดว่าระหว่างทางเว้ย ระหว่างทางผมว่าถ้าเราได้ใจเอ๋ไปตัวนั้นนะ ผมว่าเราแบบ นั่นไง มันอยู่แถวนี้เว้ย เดินเข้าไปหามันปะ เฮ้ยผมได้ยินเสียงนะมันอยู่แถวเนี้ย ผมได้ยินเสียงจริงนะทุกคนนะอยู่แถวนี้นะเดี๋ยวผมลองแบบ เดี๋ยวแช่ตรงนี้สักพักหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าถ้าเราแช่ตรงนี้มันน่าจะมีอะไรโผล่มา คุณใช้เวลานานเกินไปในการตัดต้นไม้ <laughs> อ้าวโอเคนะครับทุกคนก็เป็นยังไงบ้างฮะกับ Overnight Camping นะครับ game นี้ก็เป็นเกมแบบเล่นแก้เหงาเนาะเออผมก็แบบเอามาเล่นแบบแก้ขัดไปก่อนละกันเออช่วงนี้ก็ไม่ค่อยคิดออกนะครับ ว่าจะลงคลิปอะไรดีเออก็มาเล่นแก้เหงาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมทุกคนโอเคทุกคนก็ฝากช่วยกดไลค์แล้วก็กด sub เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ทุกคนสามารถพิมพ์แบบว่า game หรืออะไรที่น่าสนใจเนี่ยบอกผมใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับเออเผื่อแบบผมเจอเกมไหนน่าสนใจเนี่ยอาจจะเอามาอัดนะครับ โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ทุกคนอย่าไปตั้งแคมป์คนเดียวด้วยนะทุกคนนะเออเวลาไปตั้งแคมป์ก็ต้องไปกับเพื่อนนะครับผมสองคนขึ้นไป ไม่งั้นเดี๋ยวโดนตอกนะครับมาในเกมโอเคทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่ครับ